สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้แม่จะมาทำคลิปนะคะ บอกขั้นตอนในการไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็คือแม่เคยมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเมื่อ 5 ปีที่แล้วค่ะทุกคนเหมือนนานเนาะ5 ปีที่แล้ว วันนี้นะคะก็เลยจะมาแชร์ขั้นตอนนะคะ ที่แม่จำได้นะคะทุกคนเพราะมันนานมาแล้ว ขั้นตอนในการไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นแม่เคยมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับโครงการ IMM Japan ค่ะ มากับโครงการนี้ดียังไง มากับโครงการนี้คือมาฟรีค่ะทุกคน มาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ก็คือมาทำงานที่ญี่ปุ่นแบบฟรีๆค่ะ ก็มีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ เล็กน้อยเช่นค่าตรวจโรคที่เราต้องจ่ายเอง แล้วก็ค่าทำวีซ่าที่เราจ่ายเอง ซึ่งก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ตรวจโรคก็ประมาณ 2,000นะทุกคน ค่าทำวีซ่าก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทก็ประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมารู้ว่าคุณสมบัติของคนที่จะมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นได้มีอะไรบ้างนะคะ คุณสมบัติอย่างแรกก็คือ ผู้ชายผู้หญิงที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะ 20 ปีบริบูรณ์ค่ะ แต่ว่าผู้ชายจะต้องคัดเลือกทหารก่อนนะคะ ต้องผ่านการคัดเลือกทหารก่อนถึงจะสมัครมาได้ค่ะ แล้วก็ผู้ชายต้องสูง 160 เซนติเมตรขึ้นไป ผู้หญิงสูง 155 นะ มีสายตาปกตินะคะ มีสายตาปกติแล้วก็ไม่มีรอยสักนะคะทุกคน ถ้ามีรอยสักก็คือมากับโครงการนี้ไม่ได้เลยนะคะ ห้ามมีรอยสักค่ะ แล้วก็วุฒิการศึกษา ม.6 ขึ้นไปนะคะ จะเป็นปวช ปวส หรือว่าจะเป็นจบม.6 จากกศน อันนี้ก็คือได้เหมือนกันได้หมดเลยนะคะ แล้วเราจะไปสมัครได้ที่ไหน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าโครงการนี้เปิดรับสมัครแล้วนะคะเราสามารถหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของกรมจัดหางานนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นเพจของโครงการ IMM Japan นะคะทุกคนเดี๋ยวแม่ขึ้นวิธีให้นะคะ
ให้ทุกคนเข้าไปใน Google นะคะ และพิมพ์ว่ากรมการจัดหางานนะคะ เลือกอันแรกนะคะที่เป็น doe.go.th ค่ะ เข้ามาในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างก็จะมีประกาศนะคะ ถ้าดูในนี้ไม่มีแปลว่ายังไม่ได้เปิดรับสมัครนะคะ ถ้าเปิดรับสมัครเมื่อไหร่เราก็จะเห็นในหน้านี้ทันทีเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเพจนะคะ โดยปกติแล้วถ้าสมมติว่าเปิดรับสมัครเพจนี้ก็จะแจ้งเลยค่ะ
หลังจากที่เราเข้าไปตรวจสอบข้อมูลแล้ว แล้วก็มีแจ้งหน้าเพจแล้วนะคะ ว่าตอนนี้ญี่ปุ่นเปิดรับสมัครนะ เราก็เดินเข้าไปสมัครได้เลยนะคะ ที่กรมจัดหางานของจังหวัดที่เราอยู่นะคะ เราอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปที่กรมจัดหางานที่นั่นแล้วก็ไปกรอกใบสมัครนะคะ แต่ว่าตอนที่ไปสมัครอะทุกคนเราต้องใช้ใบตรวจโรคด้วยนะ ใบตรวจโรคที่ ที่คุณหมอเขียนว่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ตาไม่บอดสีนะคะ เราสามารถขอได้เป็นคลินิกก็ได้หรือว่าโรงพยาบาลก็ได้ได้หมดเลยนะคะ เราต้องยื่นในวันที่เรากรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เรากรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะ เขาก็จะกำหนดวันในเว็บไซต์เลยว่าเราต้องไปสอบวันไหนนะ เราต้องไปสอบนะคะ สถานที่สอบก็จะแจ้งในเว็บในหน้าเว็บอีกทีหนึ่งอะค่ะว่าเราจะไปสอบที่ไหน แล้วก็สอบอะไรบ้าง สอบนะคะ มีสอบภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นคือให้เขียนตัวอักษรนะคะฮิรากานะกับคาตาคานะนะทุกคน อันนี้เราต้องสอบให้ผ่านนะ มันเขียนไม่ยากทุกคนก่อนที่ไปสอบทุกคนจะต้องฝึกเขียนให้ได้ก่อน เราไม่ต้องเขียนถูก 100%เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยเรียนเหมือนแม่ก็ไม่เคยเรียนใช่ไหมคะ แต่เราก็สามารถศึกษาวิธีได้เขาก็จะมีกระดาษให้วันที่เราไปสมัครอะค่ะ หรือเราจะดูใน Google ก็ได้หรือว่าดูใน YouTube ก็ได้หมดเลย แล้วก็ฝึกเขียนต้องเขียนให้ได้นะ ถ้าเขียนไม่ได้คือสอบไม่ได้ก็คือเราจะไปต่อไม่ได้นะ แล้วก็มีคณิตศาสตร์แล้วก็ช่างอะค่ะ คณิตศาสตร์ก็เป็นคณิตศาสตร์ง่ายๆนะ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็ช่างก็เป็นคำถามง่ายๆ ทุกคนสอบเหมือนกันหมดเลยหมดเลย แม่ก็เคยสอบมาแล้ว ซึ่งมันไม่ยากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าที่มันจะยากนิดนึงก็ตรงที่ภาษาญี่ปุ่นนะคะ คือเราต้องเขียนให้ได้ บางคนก็ยังไม่เคยเรียนมาใช่ไหมล่ะ มันก็อาจจะยากหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้ยากมากนะคะ แค่เขียนตัวอักษรเฉยๆเนาะ หลังจากที่เราสอบผ่านเรียบร้อยแล้ว เราต้องไปตรวจโรคนะคะ เราต้องไปตรวจโรคกรมจัดหางานนะคะเขาก็จะแจ้งรายละเอียดว่าไปตรวจที่ไหนอะไรมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่เนาะ หลังจากที่เราไปตรวจโรคเรียบร้อยแล้วสอบผ่านเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็รอค่ะ รอให้เจ้าหน้าที่ที่กรมจัดหางานนะคะ โทรมาหาเราเพื่อที่จะบอกเราว่าให้เราเข้าไปเรียนภาษาญี่ปุ่นได้แล้วนะ เราต้องเรียนภาษาก่อนไปญี่ปุ่นนะทุกคน เราต้องเรียนทั้งหมด 4 เดือนที่ไทยนะคะ แบ่งเป็น 2 part part แรกคือเรียน 3 เดือน part ที่ 2 คือเรียนเดือนหนึ่ง อันนี้คือเตรียมบินคือได้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ มีวันบินเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเรียนอีกเดือนหนึ่งเพื่อที่จะบินไปประเทศญี่ปุ่นนะ ในระหว่างที่เรียน 3 เดือนคือเรียนจริงจังนะคะ เรียนที่อ่านออกเขียนได้เลยนะทุกคน 3 เดือนเนี่ยเรียนหนักมาก เราต้องไปเรียนที่ศูนย์ที่กรมจัดหางานเตรียมไว้อะค่ะ กินนอนที่นั่นเลยนะคะ เรียนจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดนะคะ แต่ว่าเรากินฟรี อยู่ฟรี เรียนฟรี ทุกอย่างฟรีค่ะ ในระหว่าง 3 เดือนก็จะมีบริษัทจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาสัมภาษณ์นะคะ เพื่อหาคนงานนะคะ ในระหว่างนี้เราก็จะได้สัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์งานนะคะ ถ้าใครได้งานแล้วนะคะ เรียนจบ 3 เดือนก็จะมาต่อกันที่ part 2 นะคะ ก็คืออีกเดือนหนึ่งก่อนบินนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ หลังจากที่เราไปประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ เราต้องไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นอีก 1 เดือนค่ะ ก็จะมีเป็นศูนย์ให้อีกเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ ไปอยู่ที่ศูนย์อีก 1 เดือนค่ะ 1 เดือน 1 เดือนนี่ยังไม่ได้ทำงานนะคะ ก็ไปเรียนเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ฟรีอีกเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่จบ 1 เดือนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกสู่ภายนอกค่ะทุกคน เราก็จะได้มาทำงานแบบจริง ๆ จังๆ คือทำงานแบบทำงานเลยอะค่ะทำงานญี่ปุ่นลำบากไหมลำบากนะคะ ทุกคนอย่างของแม่ งานแม่ก็หนักนะ หนักทั้งงานแล้วก็หนักทั้งคน เพราะว่าคนแบบเรื่องเยอะอะไรเงี้ยค่ะ คนจีนก็เยอะเลยทำให้ทุกอย่างมันดูลำบากหมดเลย แต่ว่าความลำบากอะค่ะ มันจะทำให้เราอดทน แล้วมันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่อยากมาทำงานญี่ปุ่นต้องทำใจไว้เลยนะคะ ต้องทำใจเตรียมตัวเตรียมใจเลยว่าไม่ได้มาทำงานที่สบาย เราไม่ได้มานั่งในออฟฟิศนะคะ แต่ว่าเราจะมาใช้แรงงานค่ะทุกคน แต่เราก็ต้องคิดว่าคนอื่นเขาก็ยังทำได้ เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน เพราะว่าการที่เรามาทำงานต่างประเทศอะค่ะ ไม่ใช่เราคนเดียวค่ะ คนอื่นเขาทำกันอยู่แล้ว คนอื่นเขาก็เคยทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำได้นะคะ อันนี้คือมันจะทำให้เรารู้สึกมีเขาเรียกว่าอะไร มีกำลังใจในการที่จะทำงานได้นะคะ หลังจากที่เราทำงานครบ 3 ปีแล้วนะคะ ครบ 3 ปี บางบริษัทใจดีนะคะ มีต่ออีก2อ่ะเป็น 5 นะคะ แต่ของแม่ตอนนั้นอะแม่ไม่มีนะ เหมือนเขาคงไม่อยากได้อะไรประมาณนี้แหละทุกคน เออ นั่นแหละ ไม่มีก็ 3 ปีก็จบเลย แต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีให้ต่ออีก 2 ปีนะ เป็น 5 ปี เราสามารถที่จะทำต่อสัญญาเป็น 5 ปีได้ หรือว่าไม่ต่อแล้วก็กลับมาที่ไทยได้ค่ะ กลับมาที่ไทย 3 ปีครบสัญญากลับมาที่ไทยได้อะไร เราจะได้เงินจากโครงการนะคะ โครงการ IMM Japan 60 ใบ ถ้าเป็นเรท 30 เหมือนตอนนี้ก็ประมาณ 180,000 บาท อันนี้เป็นเงินที่เราได้รับจากโครงการเมื่อจบการฝึกงานแล้วนะคะทุกคน ไม่ใช่เงินที่เขาหักจากเงินเดือนเรานะ เป็นเงินที่โครงการให้เรามา ให้เรามาเลยอะค่ะ 60 ใบ แต่ถ้าเราอยู่ต่ออีก 2 ปี เราก็จะได้เพิ่มอีก 20 ใบนะคะ เป็น 80 ใบค่ะ ก็ประมาณ 240,000 บาทค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ รู้อย่างนี้แล้วอยากมาทำงานที่ญี่ปุ่นกันบ้างไหมเอ่ย แม่ว่าดีนะ นอกจากเราจะได้ประสบการณ์ เรายังได้เงินนะ ได้เงินเนาะ อย่างที่ไทยก็ชั่วโมง เอ้ย วันละ 300 ใช่ไหมล่ะ ถ้ามาญี่ปุ่นก็ชั่วโมงละเกือบ 300 เลยนะคะ ทุกคนก็ มันก็ต่างกันอยู่นะ แล้วก็ มีเงินเก็บด้วย เงินเก็บก็เป็นเงินที่เราเก็บเองทุกเดือน แล้วก็ได้จากกรมการจัดหางานด้วย ได้เที่ยวด้วยนะ วันหยุดอะไรเงี้ย เราก็ออกเที่ยว ได้เที่ยวที่ใหม่ๆ ได้ภาษาด้วยนะทุกคน ได้ภาษาอย่างแม่ใช่ไหมคะ ตอนเรียน ตอนที่แม่ทำงานอยู่แม่ก็เรียนด้วยตัวเองอะค่ะ หรือว่าเราจะไปเรียนกับ volunteer volunteer ก็คือคนที่เขารับอาสาสอนภาษาเราอะค่ะ ด้วยก็ได้แต่แม่ไม่เคยนะ แม่เรียนเองเราแบบถ้าเขาเปิดสอบปีหนึ่งสอบเปิดสอบ2ครั้งใช่ไหมคะเราก็ไปสอบ เรากลับมาทำงานที่ไทย พอเรามีใบว่าเราสอบผ่านแล้วค่ะ เราก็จะได้เงินเดือนเยอะขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวแม่จะมา ทวนคุณสมบัติทุกอย่างนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นชายหญิงนะคะ อายุ 20 ปีขึ้นไปชายต้องคัดเลือกทหารและไม่มีรอยสักนะคะ ตาไม่บอดสีนะ สายตาปกติแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่มีรอยสักพูดไปไม่มีรอยสักนะ แล้วก็ อะไรอีกล่ะ จบม.6 ขึ้นไปนะคะ วุฒิม.6 ขึ้นไปหรือว่าเทียบเท่าได้หมดเลยนะ คุณสมบัติคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเรามีคุณสมบัติดังนี้ก็ลองไปสมัครดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ฟังทันไหม ฟังไม่ทันก็ฟังซ้ำอีกรอบนะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจสามารถทักเพจ Facebook แม่ไปได้นะคะ เพจแม่ชบาพาซาแฟนเพจนะคะ ยินดีให้คำปรึกษายินดีตอบคำถามค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย